สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแดงน้ำกันปิ้งเิ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้องแข้งขมกินกับแก้วกับปีพ่อแม่พี่น้องปิ้งเป็ดปิ่งไก่ปิ่งเป็ดปิ่งไก่มีหมักแตงกินกินครับพ่อมามามาเด้อ FC ใหม่ FC เก่ามากินข้าวน้ำกันปิ้งเป็ดในปิ้งไก่ในขาไก่ปิ้งเป็ดอกหนึ่งหมักแตงกินพี่น้องสบายดีเป็นไหมเออหน่อยลงไฟอ่างหมักลง ขอโทษเลยพี่น้องเอ้ยน้องดุ้งเริ่มเลยสบายดีสบายดีพี่น้องมากินข้าวแดงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อปิ่งเป็ดปิ่งไก่หนี่งที่ปิ่งเป็ดโอ่งเป็ดถือโอ่งเป็ดปะปิ่งขาไก่โดนล้วนกินกับปักแตงจริงอ่อนแตงน้อยกินกระแกปะแกละกระแกปะแกละเนี่ย านมากแจกปแดกตนี้มากแจกะปิบุกคือกันนะพี่น้องเพราว่าบุกคือกันใครพูดว่าแจกะปิับประทานแจกะปิอยเหมือยมากแจกะปิเลยลอยมากแจกปแดกกันตอนประมาณมกมันเปื่อย้้าตามเสกกระเปรัก็์กรปกพริกสุดจอดสุดมากมาเ้อพี่น้องเ้อมาพี่มเลยแจไปแดกเนี่ยยังบะกแตงอ่อนในชุดด้ะคนอย่างคนห ตอนนี้ก็ังดิดแดงพ่นหองแล้วแบบแต่เนี่ย็เปยังใช้กัดกับปีมันเหมียนง่ายมันบ่เฉียพที่นี่มักัดด้วเนาะเขาใส่สวยมันแข็งอะไรบมางมันแข็ง กิดโอ่งหนึ่งกับปลาเบิดเบ็ดกันนะช้องคนแล้วซื้อเบิดมาผ่า

แต่คือยาก,กเตรีเสนมักตนเตียมสู้เตรียมเตรียมสู้งานไมไเป็นหรอกตามปกติ น้าชิบป,ป้ามันใหญ่นั้นเบนได้จาพวขนาดบ่เห็นมาแตงกินน้ออ่อนๆุกอ,อิมนะกิน,นย,ยังไง้บจังอน่้องหัวชาหน่วชี้กว่านะอืมชิ้นวบกินผู้ิววัออนเจะกินน้ออ่อนๆมันก็แก่ sắp ra thì nó Như khẩu nó gần này cho một บ้านเราตำให้เจงเจีงให้เจีงหน้าเออมคักแททททท้ะกแซ่บแล้นะอ่อให้ดีหน่อมเปงุมเอาเนี้่หอกมันเนื้อเครือมันนะหอกไม่ร่างสวม ก็ใจยังไรอม่บ่ง่ายเดียวไปลากินนะซอสกับเมือนะ่อเน่ะมันอนซองขึนมันแสดงมันชุกเมนะืคืนเดียวนะบ้นานจ้ายนาง มเมื่อมึอจะไปการดูกัน,นเพิ่มมนลดงเน,น,นื่นะนั่นเพิ่มมัโลดงหน้าป่ะกำลังใจ บกงผมะมค่อกี้คนเดียวบุเบิดผมไม่เป็นองเป็นถ้วยเยนี่ยเนี่ยกินหลายหมดล้เ,ลเดือนลงค่าดแรงเต็ม น่อยมากแจ้วแปลกจีจอนแม่ต่ำใช่ดูเป็ดดูบ้านนะเราแวเป็นตกเป็นแวประแดดมันขับ,นนบเ,เนาะปีงมันเก้วอ็ใส่ดิ <laughs> ปคือว่าแซะน้าเป็ดนปเ,ดเ,เดนี้ะตุ่มตุ่มตอนมันกินจะให้ขัดโปลเป็ดเงือดก่อยมันเป็นเป็ดดำไม่แต่เป็ดแดงดำเนี่ยไม่ไปกินแล้ว để để em có kịp để nó nghe một kịp à có mi nón chắc kìa phải để mình cần mình tháo ra hết không phải hết mi nói cái thể đọc tí đi ให้เกลียวเขาก็เที่ยมเนี่ยมหมดกิจกรรมขวบปีผมน่าจะในไข่ขวบปีก็ยังไม่ได้ไข่นะมันโม่ประแดดเก,ก่ากนนะินยังใหม่ ก็เรืร่งนี้เนาะเตาไผ่บริขายนะอย่างปลาอย่างปลาปลารสปลาขาวปลาคอปลาดุกอย่างปลากระตาเนาะปลากระตาแม่แล้วกระต اؤ กร,ระตขดัดทุกคนกบายมาบบนสบายอนหอึน่น Quang để bắt tay ta tàu. Có chị nha mặt tù mặt tàu bắt tàu bắt tàu cái tàu bắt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  tàu tàu của tàu bắt tàu bắt tàu bắt tàu มนอานแล้วใช้พวเปเ็นไอพวกเป็นนี่ปลาคือกันไอพวกเป็นจุ่มาบปลาระมเนาะที่ประชองสัมปันเขากินแจกินดียังไง ตัวใจ่อยอย่างเเนาะมันคือจอยใพี่น้องนี่ก็มาผินผมกลังกินเนาะกินเฟติสเซ่เขากินเ็ดมิกาฮะประมาณมันในกุยเฟติสเซ่ มะแขเป็นตัวยตนี้เป็นหมอนโอ้เสียรายพแม่พี่นาอโอ้จะวอาไปก็บะ่วัวไงรายหึ่มืนอ,อ,อ,อมนนี้เก็บใหญ่น,น,นะนไไี่บุญใหญ่อพอเด้อต้นมแขกพวกแม่ีเน้องมากินน้กัน ได้มากกว่าแข่งคุนได้พยายามเถอะเพราะคิดมันเปินน๊งนะเป็นเถื่อมนมันเหนาเอาไว้เป็นนิ้วลกสูงหลายห่อนมันไปจะออกเลยห่อนนี่เนาะอาบน้ำเลยอาบกัน้าโอ้ยเร็บร้อยอาจากเราไปตลาดกับลูกเนื่อนดิสองคน cùng tay nhà để ở vừa thằng mẹ ta thằng này ạ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì làm thêm <laughs> แซ่บ่แซ่จ้ะแนวมาบ่เป็ดแก้วกะปิเข,ข้าเกืเขามเงี้ยวหัวลกูกค่ะผูแม่ขน้องแสบอ่ะมันนีอากาศดีเนาะห้อนมันนีแปดสิบปอนดเดแม่ขน้องว่าดเดปุขนตกเบิดมือ มันกระหอยมันลมมีลมอยดอกเยนกระพอดกระโปรันไดดอกคคมาันก็เย็นไไหมพี่น้องอย่างนมาหมินหมอนอนกูมดีตัดดีเซาี่ก็วตืนสวยกระืม่งตื่นผ้าตื่นนอนบลักลุกมาเบิ่งน่ทีพี่น้องเส ลูกคิดบล้าเป็นคเก่าแก่บ้านเขาตีแต่แต่สามมูลสี่มงลูกดังไพ่พิงแต่คนนั้นมากคนนี้มากีรแง้วทุกคนมาอันเขาบังคลามยำจะที่ไหนยำเด็ดนมเขาไม่หมก มันไม่มันต้นมันแกวเลยแม่ปลูกตามเดินบ้านทลางบ้านใส่บังกะล้ามากให้ไว้ใส่กะทิกืนเอาแยมมันส่อแ้มมันแรงที่หหยไว้เืี๋ม่จะมันส่อกับผู้ฒ่าผู้เ่็กปลงไฟเอามางกะร้าปิงเป็นในเข้าเขอยูนอกต้นัวน่ะเป็นอาเป็นอาวิตัวนี้เป็นตึ้งเนาะ ชะไดเน่ก็ต <genommen> <t likewise> ัวนี้นะชือทังใชมาปลูกไบบทังนี่ดีกว่าเอาปูกบนั้นมีจะ่ราเดียวเบา่องน้ำโพเนาะเบรื่องน้ำโพดนำไปอยู่สามใหญ่ไปปลูกผักสังเงยใช่เป็นยามมาปีเลยมีผักสังเงเอาผักสังเงปล่อยใส่เนาะสังเก็แผ่หลายเพามยพี่น้องปลูกตลดปีเต็มสามเต็มสามเนาะยามหนาวแห้งเป็นดีเลยไน กรุ๊กล่าก็อยู่บ่อยๆอยู่เลยตากลตากเอออเาขวานตัวเย็นยังมาได้ไหมขมักแกงใหงไหวใช่ไหมมุกปลาปลาแกงะเนีโอเคโอเคเด้อญาติพี่น้องขอความุกขอบใจหมู่คู่ที่ติดตามกันกดไลค์กดแชร์ไอเนี่ยเด้อญาติพี่น้องบ้านเรา คือกันคิดฮอตคิดถึงกันคือเก่านะพปรโม่ตอร์ไปองอยู่ดีไมี่แห้งนะโอเคอยู่ดีไมี่แห้งจบมานหนำรวยอ่าบายบายโอนรับพันดีเห็นเดะหกตัวเห็นปัง,ปง <c oughs>